สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการคัมภีร์พระใหม่กับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2563 พบกันแบบนี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยง นะครับนะวันนี้เราก็มาพบกันนะในลักษณะที่เป็นกันเอง ในลักษณะที่เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็อยากจะให้กำลังใจหลายๆท่านนะครับต่อสู้กับวิกฤตตอนนี้นะครับนะ ตอนนี้วิกฤตหลายอย่างถาโถมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจปัญหาทางด้านสังคมปัญหาทางโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ได้มีมาในยุคนี้นะครับ ในสมัยโบราณโบราณก็มีกันมาตลอดแล้วก็แก้ไขกันมาเรื่อย วันนี้ต้องพูดถึงนะครับพูดถึงพระอาจารย์หม่อมนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับเขาเรียกว่าอาจารย์หม่อมผีย่าน นะอยู่ที่โคราชนะครับนครราชสีมา นี่ครับนะเหรียญนี้นะงดงามทีเดียวนะครับเป็นเหรียญ นะ ด้านหลังจานฮะด้านหลังจานท่านจะเห็นนะครับด้านหลังเนี่ยจานอักขระนะครับนะรุ่นที่ระลึกงานไหว้ครู31 มีนา 2562 พระอาจารย์หม่อม อนุตตโรวัดสว่างธรรมารามอยู่ที่ บัวใหญ่ นครราชสีมานี่ครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแรกแล้ว พระอาจารย์หม่อมก็ได้ฝากแจ้งข่าวถึงบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่วัดจะมีงานประจำปีในวัน ปลายเดือนนี้นะครับ ยกเลิกนะครับยกเลิกทั้งหมดไปก่อนนะครับ นะยังไม่รู้ว่าจะจัดเมื่อไหร่ยังไม่มีกำหนดนะครับ เลื่อนไปก่อนนะใครที่รอชมดนตรีคณะใหญ่หมอลำคณะใหญ่ใครที่รอร่วมพิธีไหว้ครูนะครับเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับนะด้วยพิษของโควิด -19 นะครับท่านเลยขอเลื่อนไปก่อนนะครับนะใครที่เตรียมจะไปงานไหว้ครูจะไปชมดนตรีจะไปนะทาน อาหารโรงทานอร่อยๆต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับขุนแผนแก้วมณีโชติ
องค์ที่ 2 เป็นพระ
นะแก้วมณีโชตินะครับนี่นะสวยงามทีเดียววัดโพแก้ววสิทธิ์อยู่ที่กระบี่วัดนี้เคยทำจตุคามรามเทพรุ่นโคตรเศรษฐีโด่งดังนะครับอยากได้
ถ้าใคร
ก็ต้องสอบถามคุณแดงดูว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับองค์นี้อยู่ไปที่ไหนแล้วครับองค์นี้
สิงคโปร์ค่ะ ไปสิงคโปร์
สิงคโปร์ นะไปสิงคโปร์นะครับนี่องค์นี้ เลี่ยมเงินใช่ไหม
หลวง ใช่อันนี้เลี่ยมเงินเป็นเนื้อสมัยก่อนเนี่ยเป็นพระแจกนะ เป็นพระแจกตอนนี้มีราคาก็มีราคามาช่วงหนึ่งแล้วก็เงียบๆไปตอนนี้พอลองเอามาโพสต์ดูก็ลูกค้าก็เข้ามาติดต่อขอเช่าไปห้อย
ครับนะพระปิดตาพิมพ์ขี่ไก่รุ่นรวยทันใจนะวัตถุมงคลปี55เลย
ใช่ค่ะ
นะปี55ของหลวงปู่นะครับนะช่วงนั้นหลวงปู่ยังดำรงขันอยู่นะครับ นะหลวงปู่โสฬสยโสธโลนะเพชรน้ำเอกแห่งปราจีนบุรีนะครับนะพระพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ขี่ไก่เนื้อดินเผาหลวงปู่โสฬสนะสร้างเมื่ออายุ 96นะสุดยอดวัตถุมงคลสายตรงนะเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมาแรงแน่นะครับรุ่นนี้นะครับนะมีคนสอบถามกันเยอะเลยนะครับพุทธศิลป์นี่งดงามพุทธลักษณะพิมพ์ทรงคล้ายกับพระปิดตาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่โด่งดังมีการดัดแปลงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคือด้านหน้าประทับยันเกราะเพชรตำรับหลวงพ่อเสงผู้เป็นอาจารย์ส่วนเนื้อหามวลสารนั้นได้นำนะผงเก่าต่างๆที่ชำรุดทั้งพระเก่าพระใหม่มาบดผสมรวมถึงว่านมหามงคลต่างๆดอกบัวสัตตบงกฎที่หลวงปู่โสฬสได้ทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะนำมาผสมด้วยส่วนเนื้อดำได้นำส่วนผสมของผงใบลานคัมภีร์ใบลานเก่าผงกะลาตาเดียวผงพญางิ้วดำผงดินกากยายักษ์และผงตะไบพระกริ่งจักรพรรดิมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้างครั้งนี้พระปิดตาพุทธคุณเด่นในเรื่องโชคลาภนะไก่หางพวงเนี่ยนะครับพุทธคุณเด่นเรื่องการทำมาค้าขายนะพยันก่อเพชรพุทธคุณเด่นในด้านคุ้มครองป้องกันภัยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยถือว่าครบถ้วนครอบจักรวาลครับนี่นะสำหรับพระรุ่นนี้นะครับนะนี่นะถ้าใครสนใจนะไม่รู้คุณแดงยังมีไหม
เดี๋ยวจะลองค้นดูก่อนแล้วถ้ามีก็จะถ่ายภาพลง Facebook ให้ดูนะคะให้เลือกแต่ว่ายังไม่รับปากนะคะแต่องค์นี้มีเจ้าของแล้วองค์นี้มีเจ้าของแล้ว
นะองค์นี้นะครับองค์นี้มีเจ้าของแล้วนะคุณแดงไปเลี่ยมไว้นะเลี่ยมตอนแรกเลี่ยมนี่กะใช้เองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นพระคัดเลยนะคะพระคัดเลย
โอ
องค์นี้สว้ย
สวยนะ
ใช่ค่ะ
นะกะใช้เอง
กะใช้เองทีนี้บุญ
<laughs> บุญพาอยากจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่
บุญพาอยากจะไปอยู่เจ้าของใหม่ก็คือ
เลยไปสิงคโปร์ซะเลย
เลยซื้อเครื่องบินไปสิงคโปร์ซะแล้ว
นะไปสิงคโปร์ซะแล้วนะสำหรับองค์นี้ครับ
ค่ะ
นะ
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะ
นะ
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่นะไอ้ไข่ตอนนี้กำลังแรงทีเดียวนะครับอ่ะ
ทยอยเนื้อสวยๆออกมา
นี่
ทยอยเนื้อสวยๆออกมาแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อ ทองเหลืองอะ
นะนี่นะครับลงยาฮะงานลงยาละเอียดปานีตเลอค่าเกินคำบรรยายนะครับความพิเศษของเสมาฉลุลอยองค์รุ่นนี้ทางผู้สร้างเนี่ยบ่อพันขันได้ยกองค์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับประกบด้านหน้าของเหรียญคู่กับลวดลายของใบเสมาที่เด่นชัดคมชัดลึกเลยล่ะครับนะยกองค์ราหูที่แกะรายละเอียดไว้ครบถ้วนเข้มขลัง ดุดันไว้ด้านหลังของเหรียญองค์เดียวก็คุ้มนะครับนะเขาบอกว่า1นะ1เหมือนได้3นะครับประกอบผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวครั้งแรกแห่งวงการเปิดให้สั่งจองแล้วนะครับนี่รุ่นนี้ก็นะคุณแดงเปิดจองอยู่
เปิดจองอยู่ค่ะ
ครับนะ
ก็ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามายังมีให้จองอยู่ตอนนี้
เป็นของวัดเสมาเมือง
เสมาเมือง
นะเสมาเมือง
นครศรีธรรมราชและพิธีก็น่าจะเป็นปลายปลาย
ครับ
เมษายน
อืม
แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า
อืม